ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะครับผมได้มาแสดงความขอบคุณเกี่ยวกับงาน วัน ฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีเราเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม จนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของวันที่ สาม เมษายน ท่าน นาย ชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มาเป็นประธาน การออกฉลากกาชาด จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ก็เลยถือว่า เป็นการแสดงความขอบคุณพี่น้องชาวโคราชที่ได้ร่วมใจกัน ซึ่งท่านผู้ว่าพร้อมได้กุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาด ก็ได้มอบหมายให้นางสุทธิธิดาวิริยะกุลนันท์รอง นายกเหล่ากาชาดมาทำพิธีกล่าวรายงาน ก็ได้ชื่นชมนะครับหลังจากที่เราได้จัดงานแล้วก็มีการ จับรางวัล นะครับของกาชาดที่ผ่านมาโดยพร้อมใจกันของคณะสื่อและมวลชนซึ่งก็ถือว่าได้ผ่านมาด้วยดีคนที่ได้รับรางวัลก็ เป็นที่น่าชื่นชม ของผู้โชคดีของโคราชนะครับเราถือว่ากาชาดได้คืนรางวัลให้แก่พี่น้องที่มาร่วมงานครั้งนี้นะครับซึ่งก็มีรางวัลใหญ่ๆโดยเฉพาะรถยนต์อีซูซุ รถยนต์โตโยต้ารถยนต์ หลายๆยี่ห้อและท่านผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ได้มอบอ ของรางวัลให้ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งในนามของนายกเหล่ากาชาดนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ผ่านงานมาที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะสตรีเหล่าสตรีเหล่ากาชาดทั้งหลายที่ร่วมใจเสียสละเวลานะครับมามอบบริการให้แก่ประชาชนที่มาจับรางวัลแล้วก็ได้รางวัลเยอะจริงๆโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ออกมามากแล้วก็ทุกอำเภอที่ได้ร่วมใจเอานำสิ่งของมามอบให้นะครับก็เสร็จรุ่งไปด้วยดีต้องขอกล่าวขอบคุณอย่างยิ่งนะครับในฐานะสื่อนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนายวินัยศิลาเริง บกข่าวพลังไทยทีวีนิวและก็ทันข่าวทีวีนิวออนไลน์ก็ขอเพียงคลิปสั้นๆที่ได้ประมวลภาพนะครับให้ท่านชมกันก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ